สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม ศรีสะเกษหนาวมากครับพี่น้องเอ้ยทั้งหนาวทั้งเย็นครับทั้งลมเด้อพี่น้องเอ้ย โทษครับกล้องก็สายครับถือลม สนใจสั่งบ้านโทร 0637899666 ครับ 0637899666 ครับผม ส่วนนี้ก็จะมีแต่ช่างมาเก็บงานเล็กๆน้อยๆครับเพื่อให้มัน สมบูรณ์ที่สุดครับเพราะว่าบ้านอย่างบ้านใหญ่ครับมันก็เสร็จมานานแล้วครับ เดี๋ยวคนนั้นเดินผ่านคนนี้ก็เฉียวครับก็มี สีหลุดสีร่อนครับธรรมดา วันนี้ที่มันรถตู้ยังไม่ได้มาประจำการนะครับพี่น้องครับ หนาวมากครับพี่น้องทางบ้านพี่น้องหนาวครับ ทางนี้น่าจะอุณหภูมิแถว20บวกลบนี่นะครับ ไม่เห็นมีรถตู้เข้ามาประจำการครับผม โน่นครับ คุณลุงน้องอุ๋งอิ๋งเขาก็ ขยะปิ้วไปใส่อะไรครับน้ำเก็บ แล้วก็เจ้าโดก็ดีๆครับ จอมคาบออกมา นี่ครับเรา มีฟืนแล้ว สมพ่อเราเอาฟืนไว้ ว่ย่อมให้ฟืนไปถิ่ม
ไว้ก็ไว้เนาะรู้จักอยู่มันสิหนาว
<laughs>
ไว้ท่า FC เพิ่น
เออ หนาวฮอดปีใหม่นี่แม่เนาะ
เออฮอดอยู่แล้วหนาว
เออ เรามีกองฟืนเรามีฟืนแล้วก็มีกองไฟส่วนตัวครับ
ดังมื้อละหน่อยมื้อใดดังแฮงจังหวะ
อืม ครับ <laughs> หนาวครับพี่น้องหนาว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 
สิเอายาหยังขึ้นมาขา ต้นไม้มันสิบ่ตาย
ยาฆ่าแมลงโลด ฉีดยาฆ่าแมลง ต้นไม้แล้ว
แตกยอดแล้วเด้
แตกแล้วนี่
แตกยอด
นี่แตกยอดแล้วคราวเดียวหนึ่ง
ย่านแมงเจาะตายก่อน
<laughs> เริ่มแตกยอดแล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวก็ออกดอกสีแดงย้อยออกมา นี่สาวก็มาเก็บงานครับ หนาวแห้งครับลมก็แห้งครับพี่น้องเอ๋ย พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม ส่วนนี้ก็ฝากใน Facebook ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ เข้ามาติดตามให้หน่อยครับผม นี่ปลายงานแล้วพี่น้องครับ ปลายงานจริงๆจริงๆครับ เดี๋ยวเพิ่นเข้ามาใส่พื้นที่นี่ ในส่วนนี้เราก็ ไม่ได้เข้ามายุ่งแล้วครับ ประมาณทางสีเพิ่นมาเก็บตรงนี่ครับตรงเชิงชายตรง สันไทยนี่แหละครับ แล้วก็ตอนนี้เก็บบริเวณโดยรอบครับ ให้มันสมบูรณ์ที่สุดครับ เพราะมันไกลมือไกลเว้นแล้วครับ นู่นทองขาว ทองขาวกับเจ้าโด
นอนลง
<laughs> เห็นมาแล้วครับ คุณนะ ทองขาวมาเร็ว คุณไปดูเจ้าโดทำอะไรนั่นน่ะ เจ้าโดถือหาเหาหาเห็บ
โอ้ยยับไป
<laughs>
นอนลง
พุ่น พุ่นพุ่น เห็นบ่ได้พุ่น เพื่อหน้าเพื่อหลังมาเร็ว มาจับมือกันก่อนเร็ว
นี่มันกันนะ
มา โอ้ย
มันอ้วนบ่
<laughs> อ้วนแห้งเบิ่งโอ้โห
บ่อ้วนจะไหนกินอัน
เบิ่ง มีคน
ตับไก่สามมือต่อโลหะนะสองตัว
<laughs> คนกินยังมาตอนนี้
คนกิน
<laughs> คนกินหัวปลา
กินดีๆได้น่ะ ที่เขาเมื่อละเป็น หม้อนึงเลยเบิ้มื้อเฮ้ย
อยู่เพื่อนน่ะไอ้สามตัวน่ะต้มหม้อ
เออหม้อนึงแล้วนี่นั่น
หม้อหนึ่งเต็มๆเลยสามตัวน่ะ
มันอ้วนน่ะนะว่ามันอ้วนไอ้น้อยเห็นว่าเนี่ยว่าอ้วนแฮงเหรอ ก็ยาขาพยาธิกินพร้อมอ้วนกินอ้วน มันไปกินแต่ปลาอะไรแบบนี้
หนักเป็นถั่วนี่เป็น ซาวโลแล้วนี่
อาบน้ำวันหัวร้อนก็อยากไปอาบน้ำ
มันหนาวเนาะน่าดีๆเนาะมาจับมือกันก่อนเอามือมา อ่ะโดมือมามา มา
จากได้น่ะมักหยอกไปมาก็หยอกดีว่าซั่น
เอามือมา เอามา มา
แฮงเห็นเด็กน้อยเพิ่นแฮงมัก
ใหญ่เร็วแห้งครับ
ของขาวนี่นะ
มาดูปลาเรา แต่ช่วงนี้โดพอมีหมู่มาก็บ่เกรี้ยวกราดคือช่วงนั้นครับ ช่วงนั้นเกรี้ยวกราดครับ แต่ช่วงนี้โดนิ่งขึ้นครับ ช่วงที่อยู่ตัวคนเดียวเกรี้ยวกราดครับ แล้วก็เห็นผู้ใดมาก็นำเห่านำกัดหมดเลย ขนาดพวกผมมาก็บ่เล่นนำ แล้วก็เบิ่งแบบดุๆ พู้น พู้น พู้นเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวเจ้าโต้ก็ตามไปทีนี้
นอนลง นอนลง นอนลง
มาเนี่ยพี่น้อง หนาว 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 <laughs> หนาวคักหนาวแน่ <laughs> อย่าอาบหลายตอนน้ำมันเปลืองน้ำ ช่วงนี้ต้องประหยัดน้ำ บรรยากาศครับพี่น้อง หนาวเย็นครับที่นี่ ผู้ใดมาช่วงขึ้นบ้านใหม่พี่น้องอย่าลืมเสื้อกันหนาวนะครับ ขอเตือนไว้ก่อน นี่มันฝนตกครับ มันหนน้ำพยาน ฝุ่นมันปลิวครับ ฝุ่นมันปลิว ฝุ่นครับ นกจุกจุกจิบจิบครับ นกมาจับจองพื้นที่ไว้หมดเรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้พี่น้องศรีสะเกษสร้างบ้านขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ